ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจนั้นแสนเหนื่อย ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆ จนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอกลับทำให้ฉันคิดในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ ในอุปสรรคที่
พอทราบข่าวจากหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ทุกๆฉบับนะครับที่ฟังอยู่ที่ดูอยู่นะครับขอรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ท่านมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยสวดมนต์ตอนเย็นเย็นบางทีทำวัดเย็นแล้วก็จะอธิษฐานจิตขอให้พระองค์ท่านมีอายุยืนถึง1 กับ 120 ปีเพราะว่าพระองค์ท่านก็ อายุมากแล้วแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ ไม่มีใครที่จะไม่จงรักภักดีเพราะพระองค์ท่านได้ทำคุณประโยชน์ต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่าง เหลือคณนับสุดที่จะประมาณได้ขอพระองค์ท่าน จงมีอายุยั่งยืนนาน มียืนถึง1 กับ 120 ปีเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปครับ
ได้ติดตามตลอดเพราะว่าเมื่อ2 วันที่แล้วได้โทรไปถามที่ราชเลขาเขาบอกยังไม่มีกำหนดแต่พอให้ติดตามข่าวทางทีวีแล้วเมื่อวานพอได้ทราบว่าได้ลงถวายพระพรตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็เลยได้มาให้แบบท่านจะได้ให้กำลังใจท่านแล้วก็ กลับไปก็จะได้มีความสุขทุกๆคนได้มาอวยพรท่านนะคะให้สุขภาพให้อยู่กับเราประชาชนไปนานๆอยากให้ท่านสบายใจ แล้วก็ คิดว่าประชาชนทุกคนห่วงใยและรักท่านอยากให้ ท่าน อยู่กับพวกเราไปนานๆ
พระเจ้าอยู่หัวเป็นคนดีมากค่ะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีในหลาย ๆ เรื่องอะค่ะ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่พระเจ้าอยู่หัวเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็มานี่ครั้งหนึ่งก็อยากให้พระเจ้าอยู่หัวแบบแข็งแรงขึ้นกว่านี้ค่ะ จะได้อยู่กันนานๆ
นายคล่องรจนามเป็นคนจากจังหวัดนครศรีธรรมราช มีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยพระองค์ท่านตอนที่พระองค์ทรงพระชวรก็ให้การประชวรของพระท่านหายโดยเร็ว ครับนี่เป็นความรู้สึกของพวกเราและผมเองในฐานะที่ผมเป็น คนนครศรีธรรมราช ทุกครั้งที่ปฏิบัติราชการ ทำงานเพื่อถวายพระองค์และคิดตลอดเวลาว่าเราเป็นข้าพระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือแบบท่านเป็นคนที่แบบดูแลคนไทยให้มีความสุขโดยตลอดมาค่ะ เป็นคนที่เป็นแบบเป็นศูนย์กลางของคนไทยเลยอะค่ะ เป็นห่วงท่านนะคะ อยากให้ท่านหายไวๆอะค่ะ อยากให้ท่านแข็งแรงอยู่กับคนไทยนานๆนะคะ ทรงพระเจริญ
อ๋อ ก็ต้องมานะคะ ต้องมาไหว้ โอ้ บอกไม่ถูกนะมันมากอะ มากเหลือเกิน ก็ขอให้อยู่กับคนไทยเป็นนานๆ
ฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ กับฉัน